เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้สกิลนะครับ ทางด้านขวาก่อนนะที่มี 8 สกิลนะครับที่ต้องกดเอง นะครับสกิลพวกนี้ 8 สกิลนะครับ เริ่มจากสกิลแรกก่อนนะครับ power shot วิธีการทดสอบสกิลด้วยตัวเองเนาะนะครับวิธีการกดใช้เนี่ยให้เรามาที่บอทนะครับ ก็ตั้งตรงนี้เป็น 00 หลังจากนั้นเราก็รอ cooldown นะครับตรงนี้ให้มันหมดนะครับถึงจะใช้ได้ ตอนนี้สกิลพร้อมแล้วนะครับ เงื่อนไขก็คือเราจะต้องเลี้ยงบอลอยู่นะครับ แล้วก็อยู่ในระยะครึ่งสนามนะของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกินครึ่งสนามไปเนี่ยมันอาจจะไม่เข้านะครับ อาจจะไม่ถึงประตูเพราะฉะนั้นอยู่ในระยะประมาณครึ่งสนามนะครับ หรือว่าใกล้ๆประตูก็ได้ แล้วก็กดยิงนะครับ เข้าหรือไม่เข้าก็ลุ้นอีกทีหนึ่ง ต่อไปนะครับสกิลที่ 2 จะเป็นสกิลจ่ายบอลแบบ perfect นะครับ สกิลนี้เราจะต้องมี เพื่อนร่วมทีมนะครับ ตอนนี้สกิลพร้อมแล้วนะครับ เราจะอยู่ตรงไหนของสนามก็ได้นะ จากนั้นกดจ่ายบอลให้กับเพื่อนนะครับ ต่อไปนะครับสกิลที่ 3 จะเป็นสกิลดักบอลนะครับ เหมือนเป็นสกิลดักบอลสกัดบอลนี่แหละ ตอนนี้สกิลใกล้จะพร้อมแล้วนะครับ สกิลเนี้ยจะต้องไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ฝ่ายเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งเลี้ยงบอลอยู่นะ จะกดใช้ตอนที่บอลออกจากเท้าอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับ หรือบอลออกจากเท้าเราแบบนี้ก็ได้ หรือเรากำลังวิ่ง วิ่งไปแย่งบอลแบบนี้ก็ได้นะครับ มันจะเป็นการสกัดบอลดักบอลนะครับ แบบนี้แล้วกดเลยแบบนี้นะครับ เราก็ได้บอลมา สกิลต่อไปนะจะเป็นการยิงแบบ ยิงเร็วนะครับ ตอนนี้สกิลยิงเร็วพร้อมแล้วนะครับ เราจะต้องไม่เลี้ยงบอลอยู่นะครับบอลจะต้อง ว่างๆอยู่แบบนี้ครับ กลิ้งๆไปอยู่แบบนี้ ต้องไม่มีใครเลี้ยงบอลนะครับ ให้ผมแนะนำก็เวลาเราวิ่งวิ่งไปใช่ไหมแต่ปุ่มเนี้ยนะครับ แต่ปุ่มเนี้ย ทีหนึ่งนะครับ ทีหนึ่งให้บอลมันไปข้างหน้าแบบนี้นะแล้วเราก็กดใช้สกิล เดี๋ยวดูนะครับ เรากดใช้สกิล สกิลต่อไปนะจะเป็นการดักบอลทางอากาศนะครับ ตอนนี้สกิลพร้อมแล้วนะครับ สกิลนี้บอลจะต้องลอยอยู่กลางอากาศนะ เวลาบอลมันจะลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยก็ได้จากเพื่อนหรืออีกฝ่ายหนึ่งโยนบอลอยู่นะครับ หรือสกัดบอลแล้วบอลมันลอยนะครับ หรือยิงทิ้งยิงขว้างนะครับ แล้วมันไปโดนขอบแล้วมันก็ลอยมาแบบนี้ คือบอลมันต้องลอยกลางอากาศนะถึงใช้ได้เนาะ วิธีทำให้มันลอยกลางอากาศนะครับ ก็คือเรา ลากปุ่มนี้ขึ้นนะลากปุ่มนี้ขึ้นนะครับ ลากปุ่มนี้ขึ้นปุ๊บมันจะเป็นการเดาะบอลขึ้นนะครับเวลาเราเลี้ยงอยู่อ่ะแล้วลากปุ่มนี้ขึ้นนะครับ เนี่ยมันจะเป็นการเดาะบอลนะครับ อ่ะ พอบอลมันลอยกลางอากาศแล้วใช่ไหมเราก็กดใช้ skill เลย เอาใหม่ นี่นะครับ มันจะเป็นการสกัดบอลดักบอลทางอากาศ skill ต่อไปนะจะเป็นการ กระโดด volley นะครับตอนนี้ skill พร้อมแล้วนะครับ วิธีใช้ skill นี้คือบอลจะต้องลอยอยู่กลางอากาศนะครับถึงใช้ได้นะถึงจะยิงได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้ skill เนี่ยผมแนะนำเวลาเลี้ยงบอลใช่ไหมเรา ลากปุ่มนี้ขึ้นนะครับนิดนึง ลากปุ่มนี้นะครับขึ้นนิดนึง ลากปุ่มนี้นะขึ้นนิดนึงมันจะเป็นการงัดบอลขึ้นนะครับให้มันลอยขึ้นแล้วเราก็กดใช้ skill เลย เอาใหม่ นี่นะครับ skill ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill ยิงเหมือนกัน ตอนนี้ skill พร้อมแล้วนะวิธีใช้คือเลี้ยงบอลแล้วก็ไปยิงนะครับเลี้ยงยิงได้เลยแบบนี้ แต่ก็อยู่ใกล้ๆประตูหน่อยนะครับเดี๋ยวมันไม่ถึงนะต่อไปนะครับ skill สุดท้ายจะเป็น skill เหมือนพุ่งไว้ข้างหน้านะครับ ตอนนี้ skill พร้อมแล้วนะครับเหมาะสำหรับใครที่วิ่งตามบอลไม่ทันนะ กดใช้เลยนะครับ แบบนี้ มันก็จะพุ่งไปหาลูกบอล แต่ว่า skill กดใช้เนี่ยเราเลือกได้แค่ skill เดียวนะครับถ้าอยากเปลี่ยนเราก็เอาถูกออกไปติ๊ก skill อื่นถ้าผมแนะนำก็เอาพวก skill ยิงแล้วกันนะครับ เอา skill ยิงติดตัวไปนะ ส่วน skill ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น skill ติดตัวนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึง ในคลิปหน้าเนาะ ลองไปเล่นกันดูนะครับ